เคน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 มาแล้ว Come on, come on, come on, come on. It's coming, it's coming, it's coming, it's coming. โอ้อาบน้ำ
โอ้ย
แล้วก็เอาไปทอด เอาไดโนเสาร์ไปทอด
อันนี้ดุอันนี้ดุปากอย่าเข้าใกล้
Doggy wow wow Doggy wow wow จันจันใครอยากได้หมอน Limited Edition แบบนี้นะคะ มาเจอกันได้ที่งาน Smooth E Sale วันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะ มีแค่ 30 ใบเท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันค่ะ